สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bacon MeMarkz นะครับผมก็วันนี้นะครับผมเราจะมาทำการ unbox แล้วก็รีวิวโทรศัพท์มือถือเครื่องใหม่ล่าสุดที่ผมเพิ่งได้มาเลยนะครับ นั่นก็คือ iPhone 13 Pro Max นั่นเองนะครับผมก็หลายๆคนนะครับอาจจะได้ดูรีวิวเกี่ยวกับพวกสเปคต่างๆของ iPhone 13 Pro Max ไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมแต่ก็วันนี้เนี่ยเราจะมารีวิวในฉบับของเกมเมอร์แล้วก็สตรีมเมอร์แทนละกันนะครับว่า ในการเล่นเกมเนี่ย iPhone 13 Pro Max จะเป็นยังไงนะครับ รวมถึงการ stream ด้วยนะครับว่า iPhone 13 Pro Max เนี่ยจะทำได้ดีขนาดไหนนะครับผมเดี๋ยวเรามาทำการ unbox กันเลยละกันนะครับผมก็สีที่ผมได้มานะครับจะเป็นสีกราไฟนั่นเองนะครับผมอาจจะไม่ใช่สี limited ของทาง iPhone 13 Pro Max เนาะแต่ก็ ผมชอบสีดำอยู่แล้วนะครับ ก็ถือว่าสวยใช้ได้เลยนะครับ หน้ากล่องนะครับผมก็จะเป็นสีดำเข้มเลยนะครับผมไปเรามาทำการ unbox กันนะครับผมก็ด้านหลังตอนนี้นะครับผมก็ทาง Apple เนี่ย เขาเรียกว่าไงอ่ะก็คือทำการรณรงค์นะครับลดโลกร้อนนะครับผมก็จะไม่ใช้เกี่ยวกับพวก ถุงพลาสติกหุ้มเลยนะครับ ก็จะเป็น กล่องอย่างเดียวเลยนะครับผมเปิดเข้ามานะครับนี่ก็จะเป็น iPhone 13 Pro Max นะครับสีกราไฟต์นั่นเองนะครับ ก็บอกได้เลยว่าสวยมากๆเลยนะสำหรับสีกราไฟต์นะครับผมชอบมากๆเลยนะครับ ก็จะเป็นสีออกเทาๆดำๆหม่นๆหน่อยนะครับผมอาจจะเหมือนขี้เถ้าหน่อยเนาะ โอเคครับผมก็ เปิดมาดูกันเลยแล้วกันนะครับผม นี่อันนี้คือ iPhone 13 Pro Max นั่นเองนะครับผม ด้านหลังก็ กล้องใหญ่มากเลยอะ เอาจริงผมก็ไม่ใช่เป็นสายถ่ายรูปเนาะก็แต่ว่าเขาบอกว่ากล้องของ iPhone 13 Pro Max เนี่ยก็คือดีมากๆเลยนะครับ ก็เดี๋ยวท้ายคลิปเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำการถ่ายรูปแล้วก็มีการ insert ภาพให้ด้วยนะครับในท้ายคลิปนะครับผมแต่ว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยเรามารีวิวในฉบับของเกมเมอร์ก่อนเลยละกันนะครับผมตัวเครื่องก็สวยนะสำหรับผมนะครับถือว่าสวยมากเลยนะครับ แล้วเราก็ ไหนๆเราก็เอามารีวิวฉบับเกมเมอร์แล้วเนาะเราก็เอาเครื่องปัจจุบันเลยนะครับที่ผมใช้ในการสตรีมเมอร์แล้วก็ในการเล่นเกมตลอดเวลาเลยนะครับ ก็คือ iPhone 8 Plus นั่นเองนะครับผมก็นี่ 2 เครื่องนะครับ ก็ขนาดความสูงก็พอๆกันเลยเนาะไม่ได้ต่างกันมากนะครับ ก็ถือว่าพอๆกันนะครับ รวมถึงความหนาด้วยนะครับ แต่ที่จะต่างกันก็คือตรงขอบเนี่ย iPhone 8 Plus ก็คือจะ มีทรงโค้งนิดหน่อยนะครับ แต่ว่า iPhone 13 เนี่ย Pro Max เนี่ยก็คือจะเรียบไปเลยนะครับผม ถ้าถามถึงความหนัก ผมรู้สึกว่า iPhone 13 Pro Max นี่มีความเขาเรียกว่าอะไรอะหนักมากกว่านะครับ หนักมากกว่านิดนึงนะครับ แต่ในการจับหรือว่าในการ ใช้งานจริงๆเนี่ยเดี๋ยวเราต้องไปดูกันในการเล่นเกมแล้วกันนะครับผมแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับที่ผมตื่นเต้นมากๆเลยนะครับสำหรับ iPhone 13 Pro Max นะครับนั่นก็คือหน้าจอ refresh rate นะครับ 120 Hz นั่นเองนะครับผมซึ่งของทาง iPhone 8 Plus ที่ผมใช้ stream อยู่เนี่ยมันก็ได้แค่ประมาณ 60 Hz เท่านั้นเองนะครับผมก็ อาจจะมีความแตกต่างในการเล่นเกมไหมเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าในการใช้ในการเล่นเกมจริงๆนะครับของ iPhone 13 Pro Max เนี่ยมันจะดีขนาดไหนนะครับเครื่องมันจะร้อนหรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้เนี่ย iPhone 8 Plus เนี่ยเล่นแค่เกมหนึ่งก็ร้อนแล้วนะครับในการอัปเดต rov Patch ใหม่มาเนี่ยโหผมบอกได้เลยว่าถ้าเล่นกลางแจ้งนี่คือตายแน่ๆนะครับเกมเดียวนี่คือไม่รู้ว่าจะทนไหวหรือเปล่านะครับแต่ว่าเดี๋ยววันนี้เรามาลอง iPhone 13 Pro Max กันเลยแล้วกันนะครับว่าในการเล่นเกม rov เนี่ยเดี๋ยวผมปรับสุดเลยนะว่ามันจะเป็นยังไงนะครับมันจะดีขนาดไหนนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะกันนะครับผม iPhone 13 Pro Max นะครับผมก็ได้ทำการโหลดเกม rov เข้าไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ในเบื้องต้นนะคือผมเอามาเทียบกับ iPhone 8 Plus นะครับที่ผมใช้เล่นอยู่ประจำเลยนะครับแล้วก็ใช้ Steam ด้วยนะครับผมก็จะเห็นได้ว่าคือ iPhone 13 Pro Max เนี่ยหน้าจอใหญ่กว่ามากๆเลยนะครับพื้นที่ของเกมเนี่ยเยอะมากๆจริงๆนะครับแต่ว่ามันจะมีข้อแบบว่าสังเกตนิดนึงอ่ะคือแบบผมรู้สึกเอะใจนิดนึงก็คือตรงด้านบนนะครับของ iPhone 13 Pro Max นะครับที่มันจะเป็นเหมือนแบบกล้องหน้านะครับถ้าใครสังเกตเนาะก็มันจะมีติ่งเล็กๆนะครับที่เป็นกล้องหน้านะครับของทาง iPhone 13 Pro Max นั่นเองนะครับก็มันจะกินเนื้อที่ของตัวเกมไปนิดนึงนะครับถ้าเทียบกับ iPhone 8 Plus เนี่ยก็จะเห็นได้ว่ามันเป็นสี่เหลี่ยมแบบว่าสี่เหลี่ยมเป๊ะๆเลยนะครับผมไม่มีการกินเนื้อที่ใดๆเลยแต่ว่าหน้าจอขนาดพื้นที่เนี่ยก็ต้องยอมรับว่า iPhone 13 Pro Max เนี่ยใหญ่กว่าจริงๆนั่นเองนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราไปดูในเกมจริงๆกันเลยดีกว่านะครับว่าในหน้าจอที่ใหญ่ขนาดนี้แล้วก็อาจจะมีข้อสังเกตนิดนึงก็คือไอ้ติ่งที่ผมบอกไปนะครับว่าในการเล่นเกมจริงๆเนี่ยมันจะส่งผลกระทบมากแค่ไหนนะครับหรือว่ามันก็ยังได้อรรถรสเต็มที่เหมือนเดิมนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูกันในเกมจริงๆเลยนะครับ โดยรวมถือว่าผมให้คะแนนประมาณ 9 เต็ม 10 เลยนะครับสำหรับอรรถรสในการเล่นเกมนะครับก็อาจจะมีติดขัดนิดหน่อยตรง ติ่งที่ผมบอกขึ้นมานะครับตรงกล้องหน้านะครับว่าอาจจะมีรบกวนสายตาบ้างอะไรบ้างนะครับก็เลยให้ 9 เต็ม 10 นั่นเองนะครับแต่ ในเรื่องการจับนะครับความถนัดมือในการจับเนี่ยอย่างเนี้ยอย่างที่ผมจับนะครับปกติผมก็จะจับประมาณนี้นะครับผมก็โดยรวมถือว่าโอเคเลยนะครับตัวเครื่องก็ขนาดพอๆกับ iPhone 8 Plus เลยนะครับไม่ได้แตกต่างกันมากเท่าไหร่นะครับแต่ก็ ด้วยหน้าจอที่มันเต็มมากขึ้นนะครับ ผมก็เลยรู้สึกว่ายังไม่ค่อยชินเท่าไหร่นั่นเองนะครับผมแต่ว่าถ้าใครที่เล่น iPhone 12 Pro นะครับหรือว่า iPhone รุ่น 12 เนี่ย ก็น่าจะชินอยู่นะครับไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมสักเท่าไหร่นะครับแต่ นั่นแหละของผมเนาะเพราะว่าผมเล่น iPhone 8 Plus มานานมากแล้วนะครับก็ ต้องใช้เวลาปรับตัวแหละนะครับผมก็เดี๋ยวอีกเรื่องนึงที่ผมบอกไปนะครับก็คือเรื่องการ stream นั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปลองดูกันนะครับว่าเจ้า iPhone 13 Pro Max เนี่ยหลังจากที่เราเสียบการ์ด capture เข้าไปนะครับการแสดงหน้าจอของมันเนี่ยมันจะเต็มหรือเปล่านะครับไว้ใช้สามารถ stream ได้ไหมนะครับเดี๋ยวเราไปลองดูกันเลยนะครับผมครับผมตอนนี้นะครับเราก็จะมา test สำหรับการสตรีมมิ่งนะครับของเจ้า iPhone 13 Pro Max กันเลยนะครับผมว่ามันสามารถ stream ได้เหมือน iPhone 8 Plus หรือเปล่าแล้วก็เวลาเราเสียบการ์ด capture เข้าไปเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับผมก็การ์ด capture ที่ผมใช้นะครับก็จะเป็นเจ้าตัวนี้เลยนะครับก็คือ LG X2 นั่นเองนะครับผมก็สายสำหรับที่เราใช้เสียบเนี่ยก็จะเป็นสายนี้นะครับก็จะเป็นการแปลงนะครับ นะครับอันนี้เดี๋ยวผมลอง เสียบ iPhone 8 Plus ก่อนนะครับก็คือที่ผมใช้สตรีมมิ่งทุกๆวันเลยนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับอันนี้เสียบสายเข้าไปแล้วนะครับนี่นะครับผมก็มันจะขึ้นมาที่การแสดงผลหน้าจอของ อันนี้ผมใช้ Streamlabs นะครับ OBS ในการสตรีมมิ่งนั่นเองนะครับก็ดูนะครับผมก็หน้าจอของเจ้าตัวเกมเนี่ยก็เต็มพอดีเลยนะครับเห็นไหมเพราะว่าผมเซตมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมใช้ stream ทุกวันนะครับ มันก็ลื่นไหลเนาะ แบบว่าเสียงอะไรเนี่ยก็จะไม่มี delay เลยนะครับเพราะว่าเราดึง ภาพเนี่ย ด้วยการ์ด capture นั่นเองนะครับผมอันนี้ iPhone 8 Plus นะครับผม ก็เป็นปกตินะครับผมถอดออกนะครับ แล้วเรามาถึงพระเอกของเรากันเลยนะครับก็คือ iPhone 13 Pro Max นั่นเองนะครับ อันนี้นะครับผมเสียบสายเข้าไปนะครับ ชึบ นะครับเรามาดูภาพหน้าจอกันนะครับ เห็นไหมครับทุกคน คืออย่างที่ผมได้บอกไปอะว่าหลังจากรุ่น iPhone 8 Plus ไปเนี่ยก็คือหน้าจอเวลาหลังจากที่เราเสียบพวกการ์ด capture ต่างๆหรือว่าใช้โปรแกรมสะท้อนหน้าจอต่างๆเนี่ยมันค่อนข้างที่จะถูกบีบอัดนะครับเพราะว่าเนี่ยอย่างที่เราได้เห็นนะครับว่าหน้าจอด้านบนกับด้านล่างนะครับผมของมันเนี่ย ค่อนข้างที่จะโดนกินไปนะครับเป็นสีดำนะครับผมเห็นไหม หลังจากที่ถ้าเทียบกันเนี่ยของ iPhone 8 Plus เนี่ยก็คือจะเต็มหน้าจอไปเลยนะครับแต่ในหน้าจอของเกมปกติของหน้าจอมือถือ iPhone 13 Pro Max เนี่ยก็คือยังเต็มปกตินะครับแต่ว่าแค่มันสะท้อนหน้าจอออกมาไม่เต็มเท่านั้นเองนะครับผมก็ เป็นอย่างที่ผมกังวลไว้จริงๆนะครับว่า มันขาดไปนั่นเองนะครับผม ครับผมก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการ unbox และการรีวิว iPhone 13 Pro Max ของสตรีมเมอร์นั่นเองนะครับก็โดยรวมนะครับผมถือว่าโอเคมากๆเลยนะครับสำหรับประสบการณ์ในการเล่นเกมนะครับไม่ว่าเราจะปรับแรงเท่าไหร่นะครับก็เครื่องก็ยังรับไหวนะครับรวมถึงอุณหภูมิของเครื่องเนี่ยที่เราเล่นเสร็จแล้วก็ยังรู้สึกเหมือนเดิมนะครับไม่ได้เปลี่ยนแปลงมากไปนะครับผมแล้วก็ตัวเกม frame rate ก็ไม่มีการตกเลยนั่นเองนะครับโดยรวมแล้วก็ถือว่าดีครับค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยนะครับแต่ว่าก็ค่อนข้างที่จะรู้สึกตังหงิดตังหงิดนิดนึงนะครับเพราะว่าหลังจากที่เราไป test เรื่องการ stream เรียบร้อยแล้วนะครับก็ ขอบบนกับขอบล่างนะครับของตัวเกมเนี่ยก็ยังถูกกินไปอยู่ดีนะครับผมก็ตรงนี้เนี่ย ผมไม่แน่ใจว่าจะมีการปรับเปลี่ยนไหมนะครับใน iPhone รุ่นหน้านะครับเพราะว่าหลังจากที่ผมได้ข่าวมาเนี่ยก็คือถ้าสมมติ iPhone เนี่ยพัฒนาไปอีกรุ่นแล้วเนี่ย iPhone 8 Plus เนี่ยก็อาจจะไม่ได้รองรับ iOS ข้างหน้าแล้วนั่นเองนะครับผมก็อาจจะมี เขาเรียกว่าอะไรอ่ะอาจจะต้องเป็นการปรับเปลี่ยนครั้งใหญ่เลยนะครับของวงการ stream เกมมือถือนั่นเองนะครับผมแต่ว่าถ้าสมมติ Apple ปรับขึ้นมาให้มันเต็มหน้าจอได้เนี่ยผมว่ารับประกันเลยว่า iPhone 13 Pro Max เนี่ยมันสามารถใช้ในการ stream ได้การเล่นเกมได้อย่างลื่นไหลมากๆแน่นอนเลยนะครับแล้วเราก็มาพูดกันอีกนิดนึงละกันนะครับในการถ่ายรูปของน้องๆนะครับเพราะว่าผมได้มีการไปถ่ายรูปมาแล้วนะครับเพราะว่า iPhone 13 Pro Max เนาะเขาเคลมเรื่องการถ่ายรูปมาแบบมากๆเลยนั่นเองนะครับนี่ผมก็มีการไปถ่ายรูปน้องๆมานะครับก็บอกได้เลยว่ากล้องเนี่ยชัดมากๆเลยนะครับไม่ว่าเราจะซูมเข้าไปขนาดไหนนะครับรวมถึงแบบ รูปภาพแบบแสงน้อยๆอะไรอย่างนี้เนี่ยก็บอกได้เลยว่า iPhone 13 Pro Max เนี่ยเอาอยู่แน่นอนนะครับผมก็โดยรวมแล้วนะครับถ้าให้คะแนนเต็ม10นะครับ iPhone 13 Pro Max ของผมเนี่ยผมก็ให้ 9.5 เต็ม 10 เลยนะครับหัก 0.5 ตรงที่การ stream ของมันนั่นเองนะครับเพราะว่า ด้วยที่เราเป็นเกมเมอร์แล้วก็เป็นสตรีมเมอร์เนาะก็มันจะมีเขาเรียกว่าอะไรอะ มันไม่ค่อย smooth เท่าไหร่อ่ะเพราะว่ามันถูกกินหน้าจอไปนั่นเองนะครับเวลาเราอัดคลิปเราทำคลิปลงอะไรเนี่ยมันก็คนดูเนาะก็จะไม่ค่อยเหมือนแบบไม่ได้รับอรรถรสเต็มที่นั่นเองนะครับผมก็โดยรวมแล้วก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิว iPhone 13 Pro Max ฉบับ Gamer Streamer นั่นเองนะครับผมก็ถ้าหากพูดอะไรผิดไปนะครับหรือว่ามีข้อมูลอะไรที่คลาดเคลื่อนไปนะครับก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบนะครับที่ผมมารีวิว iPhone 13 Pro Max นะครับอยากให้รีวิวอะไรอื่นๆเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ได้ที่ด้านล่างคอมเมนต์ได้เลยนะครับผมแล้วก็หากใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ก็ฝากกดให้ด้วยนะครับในคลิปนี้นะครับผมแล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับว่าจะเป็นรีวิวอะไรนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปเล่นเกมก่อนแล้วกันนะครับกับเจ้า iPhone 13 Pro Max นี้นะครับผมไปแล้วบ๊ายบาย